ทำ ทำปลาเสร็จนะคะทำปลาเสร็จเราก็หมักเกลือที่ปลาเก๋าสักนิด แล้วก็นำปลานะใส่ในกระทะเลยนะคะ ก็รอปลาสุก แล้วก็หันมาทางนี้นิดนึง หันมาดูหันมาทางนี้นิดนึง อันนี้คือน้ำยำนะคะน้ำน้ำน้ำสามรสนะคะ เราจะทำปลาสามรส มันมีอันนี้มีน้ำตาล น้ำน้ำอะไรนะน้ำมะขามน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ น้ำปลา เนี่ยแล้วก็เราเคี่ยวให้มัน เหนียวเลย เคี่ยวให้เหนียวเลยแล้วก็ชิมรสชาติดู อือโอเคเลย ปิด เสร็จ น้ำยำเออน้ำสามรสเสร็จ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ เราก็เอาหัวหอมมาค่ะใส่ลงไป อ๋อแล้วมันจะหอมเจียวหัวหอมไม่หอม น้ำสามรสเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ หั่นรีปีสดใส่นิดนึงหั่นพริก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 ขี้หนูอะค่ะ พริกขี้หนูก็ได้พริกแห้งทอดกรอบก็ได้แล้วแต่ชอบเลย ค่ะ เรามาดูปลาเก๋ากันเดี๋ยวปลาเก๋าสุก เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยโอเค มาดูค่ะดูดู
ตัวนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล
ค่ะหนึ่งกิโล ไม่แพงนะคะโลละร้อย ปลาเก๋าที่นี่โลละร้อย
อืม
ไม่แพงเลย ตัวเนี้ยร้อยหนึ่งค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยร้อยหนึ่ง กระทะมันเล็กปลามตัวใหญ่ ไม่เป็นไรทอดทีละครึ่ง เออ โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลย ค่ะเนี่ยราดแล้วนะคะนี่นี่ปลาสามรส เนี่ยปลาสามรสแล้วก็ราดเลยนี่น้ำราด น่ากินมาก มากินกันเลยมากินกันเลย มามามา แซ่บ ค่ะ
ชิมสิกินสิกินสิ
ฮะ นี่ อืม เนี่ย อืม แซ่บ เนื้อหวานมากวันนี้เออ มาเลย มากินปลาสดกัน ปลาเก๋า ทำปลาเก๋าสามรสสไตล์ฮาริมุ สไตล์กัน สไตล์ สาวปทุมหนุ่มพังงา ค่ะ แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ